สวัสดีค่ะพี่ช่างทั้งหลายนะคะ วันนี้ทางร้านมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็นสว่านโรตารี่ไฟฟ้านะคะ รุ่น สองขีดยี่สิบแปด นะคะ ของยี่ห้อ onsen นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น สองขีดยี่สิบแปด นะคะ ไม่ใช่ สองขีดยี่สิบหก นะคะ สองขีดยี่สิบแปด ตัวนี้นะคะ ทุ่นจะใหญ่กว่า แล้วก็ฟิวคอยใหญ่กว่านะคะ มาดูกัน นี่นะคะ เราแกะกันให้เห็นเลยนะคะ เป็นทุ่นทองแดงแท้ๆนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นฟิวคอยนะคะ ก็ฟิวคอยทองแดงเหมือนกันนะคะ ก็จะใหญ่กว่าตัวรุ่นปกติที่เป็น สองขีดยี่สิบหก นะคะ แถมตัวนี้นะคะ เราพิเศษกว่านะคะ เราทำเป็นสายไฟ ห้า เมตรนะคะ เพื่อตอบโจทย์พี่ช่างทั้งหลายเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งต่อสายไฟเนาะ ซึ่งปกติอะค่ะ ตัว สองขีดยี่สิบหก ตัวสีเขียวอะค่ะ มันจะอยู่แค่เมตรกว่าๆเอง เห็นป่ะ แต่นี่คือเราทำมาตอบโจทย์เป็น ห้า เมตรไปเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับกล่องเก็บนะคะ ตัวนี้เป็นกล่องเก็บพลาสติกอย่างดีนะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่เหมือนตัวสีเขียวมันจะอ่อนแอเนาะ แล้วบางทีมันแตกหักง่ายนะอ่ะแล้วก็ในกล่องเราจะมีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมีดอกสกัดแถมนะคะ จะเป็นสกัดตัวแบนตัวทู่ แล้วก็ดอกสว่านเจาะปูนนะคะ เบอร์หก เบอร์แปด เบอร์สิบนะคะ แล้วก็ตัววัดระยะนะคะ ไว้ใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็พวก อ่าที่กล่องเก็บดอกสว่านต่างๆ แล้วก็ตัวหัวเปลี่ยนนะคะ เอาไว้เจาะเหล็กเจาะไม้ได้นะคะ เดี๋ยวเราสาธิตกันให้ดูนะคะ ว่าใช้งานยังไง อ่ะโอเค มาดูกัน อ่ะจึ๊บ หยิบมาให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มสวยงามของยี่ห้อ onsen เราเลยนะคะตัวนี้อ่ะสามระบบอยู่แล้วนะ ลูกค้าน่าจะรู้กัน ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเจาะเหล็กเจาะไม้นะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงกัน เดี๋ยวเราขอเสียบปลั๊กก่อนนะ นี่นะคะ อ่ะเสียบปลั๊ก เนี่ยนะคะ ก็เหมือนเหมือนปกติปรับซ้ายปรับขวาตรงนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถล็อกได้นะคะ เนี่ย กดตรงนี้ล็อกได้นะ เสียงจะนุ่มๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเจาะปูนนะคะ กระแทกนะคะ อันนี้เจาะปูนกระแทกนะคะ เป็นระบบกระแทกได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบสกัดนะ อ่า นี่สกัดนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เราสามารถหมุนเอาออกได้ถ้าไม่ใช้นะคะ เราหรือจะปรับระดับได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของพี่ช่างเนาะ อ่าแล้วเราก็หมุนอย่างนี้ได้ อ่า ตามนี้ สเปคนะคะ ตัวนี้จะอยู่ ศูนย์ถึงเก้าร้อยรอบต่อนาทีนะคะ แล้วก็ สองพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ของยี่ห้อ onsen นะคะ เป็นรุ่น สองขีดยี่สิบแปด นะ อ่าดูด้านหลัง ตามนี้ นี่นะคะ สเปคก็จะบอกนะคะ แล้วก็ เจาะได้ตามนี้เลยนะคะ ถึงยี่สิบแปด อะไรอย่างนี้ ตามนี้ไปเลย สเปคปกติ อ่ะ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนหัวยังไงนะคะ เปลี่ยนหัวไม่ยาก นี่นะคะ เราเอาลูกศรมาตรงกันดัน เราก็ดึงออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นดอกเจาะเหล็กเจาะไม้ แล้วก็ดันเข้าไป นี่นะ แค่นี้เอง ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย ขนาดเราเป็นผู้หญิงยังใช้ได้เลย แล้วก็เอาไปเจาะผนังปูน เจาะเหล็ก เจาะแยก แยกสว่าน แยกแยกปูนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแค่ตัวนี้ก็จบนะคะ สองขีดยี่สิบแปด นะคะเดี๋ยวเราสาธิตการใช้งานกันให้ดูนะคะ นี่นะคะ เรารีวิวนะคะ ตัวสว่านโรตารี่นะ นี่ปรับเป็นระบบแยกนะคะ เดี๋ยวเราจะสกัดแยกให้ดูนะ เอาเริ่มเลยค่ะพี่ช่าง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะคานกันให้ดูนะคะ นี่คานแข็งๆเลยนะอ่ะเริ่มเลยพี่ช่าง
ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กับแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ